สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่ามีการน้อยน้อยใจในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งตามความรักอ่ะ ในหลายๆคนรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะ ที่ผ่านมาอาจจะขาดการดูแล take care จากคนรักอะค่ะ หรือคุณเป็นคนแบบ ขี้เหงา ขี้ว้าเหว่อะ เหมือนกับแบบว่าถึงจะมีเขาอยู่ข้างๆ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเขาให้เวลากับคุณไม่มากพอ มันเหมือนอยู่ลึกๆแล้วก็รู้สึกเปลี่ยว เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างอะค่ะ อย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าพลังงานของชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็เป็นราศีที่เหมือนต้องการ เอ่อ คน take care คนดูแล หรือว่าต้องการความอบอุ่นใจจากคนรักอะค่ะ Page of Swords นะคะ สี่ถ้วย อ่า มีเรื่องโกรธ มีเรื่องงอน มีเรื่องน้อยๆกับคนรักอยู่นะคะ ในตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ในหลายๆคู่อาจจะรอเขามาเคลียร์ใจ อาจจะรอเขามาปรับความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้คิดเยอะคิดมากเนาะ อืม สี่ดาบขึ้นมานะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทบทวนความสัมพันธ์นะว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับ ความสัมพันธ์ คุณเหนื่อยกับการที่ต้องคอยเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาอะค่ะ อืม หกเหรียญ แต่ก็ยังรักเขาอยู่อะ ยังเหมือนกับให้โอกาสเขาเสมอแหละ เมื่อเขาจะกลับมาหรือว่าให้โอกาสที่จะปรับตัวนะคะ หรือว่าเป็นฝ่ายยอมที่จะปรับตัว ปรับความสัมพันธ์เนาะ เพื่อรักษาสถานะความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ แปดเหรียญอย่างที่มิกาบอกนะว่าพยายามที่จะเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาเขา พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ The Hanged Man เนอะ มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากในตรงเนี้ย อ่า สามดาบขึ้นมา อาจจะมีเรื่องหวาดระแวงในความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องหวาดระแวงบุคคลที่สามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ หรือคนรู้สึกได้ว่า เออ มันมีคนเข้ามาเตาะ คนเข้ามาแอบส่อง แอบแบบ อาจจะมา follow เอ่อ คนรักของคุณอยู่ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้เครียดนะคะ เพราะว่ากลัวเนาะ สองเหรียญ แต่ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วมันตัดไม่ขาดหรอกค่ะ ยังเคลียร์ใจกันได้เนาะ สามไม้ โอเคค่ะ สำหรับ ชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะ ก็บอกเลยว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะซีเรียสหน่อย แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมาก มีอะไรผ่านเข้ามาในหัวเยอะแยะไปหมดค่ะในช่วงเดือนนี้นะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ถึงจะโกรธ ถึงจะงอน ถึงจะมีประเด็นกันอยู่อะ แต่สุดท้ายแล้วลึกๆแล้วอะ ไม่ได้ต้องการที่จะ move on ไม่ต้องการที่จะจบ แต่เพียงต้องการที่จะปรับหรือต้องการให้เขาเอ่อเหมือนกับสร้างความมั่นใจให้กับคุณนะคะว่ามันจะไม่เกิดสิ่งที่คุณระแวงคุณสิ่งที่คุณคิดอะ เพราะว่ามันมีพลังงานของสามดาบขึ้นมาเนาะ มันอาจจะมีแบบ คนอื่นๆเข้ามาเจ้าแจ๊วุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะทำให้คุณยุ่งเขาเรียกยุ่งยากใจหงุดหงิดใจเนาะ อืม คู่ที่โกรธกันค่ะก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาคืนดีเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่เนาะเพราะว่าด้วยทั้งสองเหรียญสามไม้มา confirm ค่ะโกรธกันได้ไม่นานค่ะเดี๋ยวก็เคลียร์ใจกันได้ แต่บางครั้งบางทีค่ะสามดาบขึ้นมาเนี่ย นอกจากบุคคลที่สามที่จะเกิดขึ้น ในตรงนี้อาจเป็นไปได้ว่าคุณกับเขานะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน ในเรื่องของทัศนคติมุมมองในบางเรื่องแล้วมันยังปรับกันไม่ได้ก็เป็นไปได้ค่ะ อืมในตรงนี้มันเลยทำให้กุ้มอกกุ้มใจนะ ยังคงคิดมากอยู่ยังคงเป็นเดือนที่เหมือนกับต้องนอนก่ายหน้าผากอะเหมือนสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่จริงๆแล้ว อืมมัน มันจะเขาเรียกว่ามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ไหนหรือคุณรู้สึกเกิดความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะแต่บางทีไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะ ตามหาความจริงเพราะว่ากลัวกลัวกับสิ่งที่มันจะ อ๋อกลัวที่จะรู้แล้วมันจะเป็นความจริงเนี่ยค่ะกลัวที่จะเครียดเนาะ แต่ในหลายๆคู่นะคะบอกเลยว่ามันจะเป็นความหวาดระแวงไง มันจะเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกได้แล้วคุณสัมเขาเรียกอะไรเหมือนมีจิตสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันมีอะไรแหม่งๆมันรู้สึก ใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเออ ในหลายๆคู่เขาอาจจะติดงานงานเยอะงานยุ่งเนาะเพราะมีพลังงานของห้าเหรียญขึ้นมา แล้วทำให้ไม่มีเวลาให้กันนะคะ มันก็เลยเป็นไปได้ที่ทำให้เกิดการนอยน้อยใจเกิดการ หวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะ อืมก็บอกเลยค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ก็ขอให้ใช้เหตุผลในการคุยกันนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่เปราะบางนะเป็นช่วงเดือนที่คุณกับเขาจะ มีวิวาทะกันง่ายๆหรือว่าทะเลาะกันได้ง่ายอะค่ะก็พยายามรักษาสถานะสถานการณ์ความสัมพันธ์ไว้เนาะจริงแล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์พลังงานของไพ่มันเป็นอะไรที่จะเกิดการขัดแย้งกันได้ง่ายๆก็ยังไงก็คือแบบเอ่อใช้น้ำเย็นเข้าลูบเนาะมีอะไรก็คุยก็ปรับอารมณ์กันนะคะถ้าใช้อารมณ์ใส่กันแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นเหตุบานปลายได้เท่านั้นเองนะคะในตรงนี้ก็ เอ่อ เป็นพลังงานของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยเขาคิดอะไรอยู่ Eight of Cups ค่ะ แปดถ้วย เจ็ดเหรียญ หกดาบ Temperance อ่าอย่างที่มิกะบอกเนอะว่าเอ่อในช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามีเรื่องให้โกรธมีเรื่องให้งอนกันอยู่นะในตรงนี้พลังงานของเขาก็เช่นกันค่ะในหลายๆคู่บอกเลยว่าอาจจะเป็นการทะเลาะกันรุนแรงไปแล้วอะเหมือนอาจจะมีการเอ่อ บอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันไปเพราะด้วยอารมณ์โกรธด้วยอารมณ์โมโหอะค่ะ ในตรงนี้เนาะพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาก็กลับไปทบทวนตัวเองเหมือนกันนะคะว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อได้ไหมหรือว่าพร้อมที่จะก้าวต่อไปพร้อมที่จะจับมือกับชาวราศีเมถุนแล้วไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มีปัญหาที่มีประเด็นนะคะแต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็เลือกที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์เลือกที่จะปรับตัวมากกว่าเพราะในตรงเนี้ย Eight of Cups ขึ้นมาเนาะยังไงแล้ว เขายังรักคุณอยู่เขายังมีใจให้กับคุณอยู่อะค่ะ อืมเขาก็เลือกที่จะปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์เนาะแปดเหรียญเนี่ยค่ะพยายามที่จะเอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าช่วงที่โกรธกันโมโหให้กันก็เป็นช่วงที่มันเหมือนกับจุดพีคของการคุยกันเนาะก็เป็นการใช้อารมณ์ใส่กันเนี่ยพอหลังจากนั้นไปมันก็ค่อยๆคลี่คลายอะค่ะด้วยเหมือนกับว่ามันก็เริ่มคิดได้เริ่มแบบว่าเออรู้แล้วว่ามันยังไงแล้วก็ต้องปรับกันแหละเพราะว่ายังไงแล้วใจเขายังอยู่กับคุณ แปดเหรียญหกถ้วยค่ะ สี่ดาบอ่าเขาก็ไม่แพ้กับชาวราศีเมถุนนะก็เหมือนกับเครียดเหมือนกันค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะยังไงแล้วเขาพร้อมที่จะปรับค่ะเขาก็ ในหลายๆคู่เนี่ยเขาเอ่อพยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะในความสัมพันธ์นี้อืมก็เหมือนกับ ขอโทษ เหมือนกับว่าเอ่ออยากที่จะเคลียร์ใจกันมากกว่าเพราะเหมือนไปทบทวนแล้วอะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ คำตอบก็ยังเป็นคุณอยู่อะอืมใจเขาก็ยังมีคุณอยู่อะค่ะ Queen of Wands นะคะแล้วก็ตามมาด้วย Page of Swords อืมปัญหาระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของอีโก้มันเป็นเรื่องของความคิดที่ขัดแย้งกันเนาะอืมบางทีบางครั้งอะค่ะเรื่องบางเรื่องอะคิดไม่ตรงกันเลยแต่ว่า มันต่างคนต่างเอาชนะกันอะมันก็จะไม่จบมันก็กลายเป็นแบบเรื่องราวที่ทะเลาะกันไปเปล่าๆเนาะในตรงนี้ก็ปรับคนละครึ่งค่ะใช้เหตุผลแบบของแต่ละคนแล้วลองมาทบทวนดูเนาะว่าเออมันยังปรับกันได้ไหมยังสามารถที่จะหาที่ตรงกลางอ่ะพื้นที่ตรงกลางที่จะเออทำให้มันอรุ่มอร่วยกันนะคะเพราะบางทีบางครั้งเนาะเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะแล้วมันทำให้เป็นปัญหาบานปลายนะในตรงนี้ อืมในเรื่องความหวาดระแวงก็เช่นกันค่ะ ถ้ามันไม่ได้ชัดเจน ก็คุยกันแบบเคลียร์ใจไปเลยคุยกันด้วยเหตุผลเนาะไม่ได้ใช้อารมณ์ในตรงนี้แล้วมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ เพราะยังไงแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็ไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆนะเขามาด้วยความจริงจังอะค่ะแต่ต้องยอมรับว่าด้วยในทัศนคติมุมมองในบางเรื่องระหว่างคุณกับเขา ยังต้องปรับอยู่ เหมือนกับต่างคนต่างยึดมั่นถือมั่นในมุมของตัวเองอะมันก็จะแบบ จะทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้ง่ายๆอะค่ะในตรงนี้นะแต่ถ้าถามว่าเขายังมีใจให้คุณไหมเขาก็ยังมีใจให้คุณอยู่แล้วก็ ยังเลือกที่จะปรับความสัมพันธ์กันนะคะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะว่าเขารักคุณไหมเอ่ย ในความสัมพันธ์นี้ The Moon ค่ะ The Devil เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะ ในตรงนี้ค่ะ Queen of Pentacles อืม เขารัก เขามีใจให้กับคุณ แล้วก็ เอ่อ เขาเวลาอยู่ใกล้คุณนะ เขารู้สึกได้ว่าความมีเสน่ห์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในตรงนี้เนาะ เหมือนกับคุณมีพลังงานดึงดูดเขาอะค่ะ The Chariot นะคะ The Star เนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความ เอ่อ ปิ๊ง ประทับใจในตัวชาวราศีเมถุนเนาะ สี่ไม้ค่ะ เขารักเขามั่นคงกับคุณนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่มิกาบอกเนาะ บางทีบางครั้งอะ ในเรื่องของอีโก้ของใครของมันเนี่ย แล้วมันจะทำให้เป็นอะไรที่งัดกันอะ อืม มันก็จะทำให้เป็นปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้ โดยพลังงานแล้วเขารักเขามีใจให้กับคุณ แต่ว่าในบางเรื่องมันยังต้องการปรับอยู่อะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่คู่ที่โกรธกันจะได้คืนดี return กันไหมเอ่ย จะปรับความเข้าใจกันได้ไหมเอ่ย อ่า สองเหรียญขึ้นมาค่ะ หกไม้ อ่า ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ สุดท้ายแล้วตัดกันไม่ขาดเนาะ เจ็ดดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงแล้วคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดค่ะ ในตรงนี้เริ่มต้นกันใหม่ การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มันก็ทำให้ happy ending ขึ้นนะคะ สามเหรียญเนาะ The Lover เนี่ยค่ะ ยังไงแล้วใจยังมีให้กันอยู่ ความรักความผูกพันยังอยู่ค่ะ The Emperor เนาะเนี่ยค่ะ ด้วยพลังงานแล้วแบบมันต้องลดทิฐิลง ลดอีโก้ลงเนาะ คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ในในตรงนี้ยังพลังงานแล้วยังถือว่ายังปรับความสัมพันธ์กันได้ ต่างคนต่างมีใจอะค่ะ อ๋อ เรื่องที่โกรธ เรื่องที่นอยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเนาะ พอสุดท้ายแล้วหายโกรธหายงอนก็กลับมาคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ยังเคลียร์ใจกันได้นะ สำหรับชาวเมถุนในคู่ที่มีปัญหากันอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ King of Pentacles ค่ะ King of Pentacles ค่ะ Eight of Wands The Hermit นะคะ Strength Eight of Cups ค่ะ ค่ะ ยังไงเราบอกเลยว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มันเหมือนกับว่ามันมีบทเรียนมีประสบการณ์นะคะ ได้เรียนรู้ เอ่อ แล้วว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขามัน เอ่อ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องปรับต้องจูนอะไรกันตรงไหนเนี่ย มันจะเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์แนวโน้มมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆราบรื่นขึ้นนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เก้าดาบ King of Wands นะคะ King of Swords The World ค่ะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมถุนนะค่ะก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมันเขาเรียกอะไรมันใช้ความรักนำทางอะเนาะไม่ว่ามันจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาระหว่างคู่ของคุณน่ะ คุณก็พร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะจูนพร้อมที่จะปรับตัวนะเพราะว่ายังไงแล้วคุณยังรักเขาอยู่เขาก็ยังรักยังมีใจให้กับคุณ The Hermit ค่ะความสัมพันธ์ที่เอ่อ เขาเรียกอะไรไม่หวานแหววไม่โรแมนติกแต่มั่นคงนะคะในตรงนี้นะแต่ก็อาจจะมองถึงเรื่องการสร้างครอบครัวเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาหน่อยอะค่ะเหมือนกับคุณมีการวางแผนมีการคุยกันดิวกันแล้วเนาะมันมันอยู่ในช่วงเอ่อการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองอะค่ะ Strength เข้ามานะแล้วก็ Eight of Cups ถึงมันจะมีปัญหากันบ้างหรือว่าในเอ่อในเรื่องบางเรื่องในทัศนคติในบางข้อคุณกับเขาอาจจะขัดกันอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็ขาดกันไม่ได้อะค่ะต่างคนต่างแบบ เอ่อเป็น safe zone ของกันและกันน่ะยังไงเราก็ยังอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆคุณยังอยากอยู่ใกล้เขาเขายังอยากอยู่ใกล้คุณน่ะไม่ว่ามันจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่บอกกันว่าบอกไปเลยค่ะว่าการได้กอดกันการได้อยู่ใกล้กันมันก็จะทำให้อบอุ่นใจเนาะในตรงนี้อืมก็ถือว่ายังคงรักษาสถานะความสัมพันธ์ได้ดีอยู่ค่ะเจ็ดถ้วยขึ้นมาเก้าดาบขึ้นมาเนาะแต่ก็ด้วยสไตล์ชาวราศีเมถุนค่ะก็ยังคงมีเรื่องคิดเยอะคิดมากอยู่บางทีบางครั้งอย่างที่มิกาบอกเนอะว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดบางทีเรื่องที่จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าขอคิดไว้ก่อนในตรงเนี้ยมันจะทำให้ชาวเมถุนเองอะค่ะเครียดและกดดันตัวเองในเรื่องของความรักเนาะแล้วมันจะทำให้ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ค่ะ อืมต้องคอยปรับตัวปรับใจนะในตรงนี้อย่าคิดมากอย่าเครียดเยอะค่ะ อืม King of Wands ค่ะ King of Swords ตัดสินใจที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ตัดสินใจยังไงแล้วเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่คุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาก็คือว่าไม่ได้คบกันแบบเล่นๆนะคะจริงจังในความสัมพันธ์เนาะก็อย่างที่มิกาบอกนะว่าในหลายๆคู่ก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรมันเหมือน เอ่ออาจจะแบบวางแผนในการคบกันระยะยาวแล้วก็มองไปถึงเรื่องการเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะแต่อาจจะไม่ เอ่อยังไม่ถึงขั้นที่จะเอ่อแต่งงานเพราะว่าเหมือนกับ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับคบขอคบกันก่อนขอเวลาในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันก่อนดูใจกันก่อนนะคะหรือว่าใช้เวลาในการปรับตัวก่อนเนาะศึกษานิสัยใจคอกันก่อนก่อนที่จะตกลงปรงใจอะค่ะ The World ขึ้นมาปิดท้ายนะถือว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พลังงานของไพ่เป็นพลังงานบวกนะคะเหมือนกับถึงว่าในหลายๆคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันขัดแย้งกันบ่อยๆมีทะเลาะกันบ่อยๆ จะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะเหมือนกับว่ามีการปรับความเข้าใจกันแล้วมันทำให้เหมือนเอ่อต่างคนต่างรู้ใจกันมากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าพลังงานในตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะในแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะโอเคค่ะขอดู พลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย แปดดาบ Nine of Pentacles ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งรักกันมากกว่าเดิมค่ะ Nine of Cups นะคะ ก็ มันเป็นช่วงเวลาที่รอความรักเติมเต็มนะ หรือว่ารอการเติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ รอความมั่นใจ รอความชัดเจนนะ แล้วก็เหมือนเป็นการ ทำให้เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นการคบกันแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้นนะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็ถือว่า คู่ของชาวราศีเมถุน ก็เป็นคู่ที่เขาเรียกอะไร ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันพอสมควรนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ แล้วแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนยังไงแล้วมิกาก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ